สวัสดีค่ะ ลีอึนยองจากอะโทมี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ฉันจะแนะนำวันนี้อยู่ในกลุ่มที่เป็นตัวแกร่งของอะโทมี่ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่มครีมกันแดดที่เปิดตัวใหม่ค่ะ ซึ่งก็คือ อะโทมี่ เฟรช ซันโลชั่น ค่ะ ตอนที่ได้ยินชื่อ Fresh Lotion ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าเบาไหมคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดที่ค่อนข้างบางเบาค่ะ กลุ่มตลาดเครื่องสำอางที่เติบโตมากที่สุดระดับโลก ตามข้อมูลของปีที่แล้วคือกลุ่มครีมกันแดดค่ะ ปกติถ้าพูดถึงกลุ่มครีมกันแดดก็จะหมายถึงการป้องกันรังสี UV ค่ะ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือที่อเมริกาเขาได้จัดประเภทครีมกันแดดเป็นผลิตภัณฑ์สาธารณะที่ทุกคนต้องใช้ ต่างกับเกาหลีที่จัดเป็นเครื่องสำอางค่ะ ตอนนี้มีผู้ป่วยโรคผิวหนังเยอะ ความสำคัญของการป้องกันรังสี UV จึงเพิ่มขึ้นสูงมากในระดับโลกค่ะ คนหลายคนจะคิดว่าถ้าอยู่แค่ในที่ร่มจะไม่มีรังสี UV ค่ะ คนจะคิดว่าไม่มีรังสี UV เพราะฉันอยู่ใต้หลังคา แต่ถ้าดวงอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ ต่อให้อยู่ในที่ร่ม ก็มีรังสี UV ค่ะ มีรังสี UV ค่ะ แต่ถ้าเราได้ออกไปตามถนนเราก็จะเห็นว่ามีรังสี UV เยอะมากค่ะ ดังนั้นครีมกันแดดจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แพทย์ผิวหนังเลือกเป็นเครื่องสำอางที่ต้องใช้ ไม่ว่าจะออกแดดหรืออากาศครึ้มค่ะ จริงๆ แล้วการทาครีมกันแดดจะต้องเริ่มทาตั้งแต่อายุยังน้อย ในทุกช่วงเวลาที่เกิดการแก่ตัวลง เราใช้ครีมกันแดดกันได้ถูกต้องหรือเป็นกิจวัตรแค่ไหนคะ จะทำให้เกิดความต่างไม่ใช่แค่ว่าหน้าดำ ยังส่งไปถึงริ้วรอย ความกระจ่างใส ความยืดหยุ่นด้วย อยากให้ทุกคนคิดว่าการใช้ครีมกันแดดจะส่งผลต่อความชราของผิวในทุกๆด้านค่ะทำให้กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดที่สุดในบรรดาเครื่องสำอางทั้งหมดก็คือกลุ่มที่มีครีมกันแดดค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมาเพื่อทุกคนในครอบครัวทั่วโลกค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อสัมผัสบางเบามากสมกับชื่อของเขา โดยเฉพาะประเทศที่ร้อนๆหรือว่าพื้นที่เขตร้อน ซึ่งที่เขาต้องการมากๆก็คือ อยากให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เบาบางค่ะ สามารถเกลี่ยได้ง่ายและเบาตอนสัมผัสให้สัมผัสที่เนียนนุ่ม และไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ เราได้พัฒนาให้สามารถทาได้อย่างสบายๆเบาๆ เหมือนกับทาโลชั่นหรืออิลมัลชั่นเลยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งครอบครัว ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุใช้ได้ทุกคนเลยละค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย ก็จะมีเคสที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ล้างออกยาก ก็จะมีอาการตุ่มขึ้นเยอะค่ะ ซึ่งเราได้พัฒนาให้คนกลุ่มนั้นสามารถใช้ได้ด้วยค่ะ และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบพื้นฐานของสกินแคร์ ทั้งความชุ่มชื้นและการปลอบประโลมผิวด้วยค่ะ Fresh Sun Lotion นี้มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV โดยเป็นสูตร Inorganic 100% ค่ะ ซึ่งสูตร Inorganic นี้คือ ช่วยปกป้องผิวและสะท้อนรังสี UV ออก ส่วนประกอบของครีมกันแดด Inorganic นี้มีหลายอย่างเลยละค่ะ แต่ว่าส่วนประกอบที่รู้จักกันดีของ Inorganic ก็คือ Zinc Oxide ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรามี Zinc Oxide ที่แพงที่สุดประกอบอยู่ด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงการป้องกันรังสี UV ส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่ค่ะว่าจำเป็นที่จะต้องป้องกันรังสี UV แต่ว่าจะทาเมื่อไหร่คะ หลายคนจะคิดว่าต้องทาตอนออกไปข้างนอกบ้าน หรือว่าตอนไปทะเลหรือไปข้างนอกค่ะ ยังมีคนที่ไม่ค่อยอยากทา ยังปฏิเสธการทาครีมกันแดดในทุกๆวันเยอะอยู่เลยล่ะค่ะ เพราะรู้สึกว่ามีอะไรมาเคลือบผิว หรือรู้สึกว่าผิวดูเหนอะหนะค่ะ แล้วเหตุผลอันดับหนึ่งที่ผู้ชายไม่ใช้ครีมกันแดดก็คือ การทำความสะอาดยากค่ะ เพราะว่ามีประเภทที่ถ้าใช้แค่สบู่มาล้างหน้าแล้ว จะล้างไม่ค่อยออกอยู่เยอะมากๆ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ก็เลยทำให้ไม่ใช้ครีมกันแดดทั้งๆที่ต้องใช้ แต่จริงๆ แล้วครีมกันแดดที่สามารถล้างออกได้ด้วยการทำความสะอาดแค่ครั้งเดียวก็ไม่ค่อยมีค่ะ ซึ่งครีมกันแดดของเราถึงแม้จะเป็น Inorganic 100% แต่ก็สามารถล้างสะอาดได้ง่ายเพียงครั้งเดียว Easy Washable ค่ะ เราใส่ความ Easy Washable ลงไป Easy Washable ก็คือการล้างออกง่าย เราได้พิสูจน์แล้วว่าแค่ล้างครั้งเดียวก็สามารถที่จะล้างออกได้สะอาดค่ะ อเมริกาหรือยุโรปมีประเด็นเกี่ยวกับแนวปะการังเยอะมากๆเลยค่ะ เขาว่ากันว่าส่วนประกอบบางอย่างในครีมกันแดดจะไม่ส่งผลต่อคน แต่จะฆ่าปะการัง ก็เลยทำให้ส่วนประกอบบางอย่างนั้นถูกขวางอยู่ค่ะ แต่ผลิตภัณฑ์ของเราไม่มีส่วนประกอบนั้นอยู่ค่ะ ครีมกันแดดของเรานั้นเป็น Reef Friendly ไม่ได้ใส่ส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อปะการังเข้าไปค่ะ มีสิ่งที่ฉันอยากจะบอกค่ะ มีหลายกรณีที่จะใช้ครีมกันแดดต่อเนื่องกันเป็นหลายปีค่ะหมายความว่า เคยเอาครีมกันแดดที่ใช้แล้วเหลือปีที่แล้วมาใช้ต่อกันใช่ไหมคะ ระยะเวลาในการใช้ก่อนเปิดใช้กับหลังใช้นั้น จะมีเขียนเอาไว้แตกต่างกันค่ะ โดยเฉพาะครีมกันแดดที่มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV ถ้าหากว่าเปิดใช้แล้ว สัมผัสมันกับอากาศแล้ว จะต้องใช้ภายใน 12 เดือนค่ะ ถ้ามีของที่ใช้ 1 ปีแล้วยังเหลืออยู่หน่อย ก็อย่าไปเสียดายค่ะ ต้องเริ่มใช้อันใหม่เลยค่ะ เพราะครีมกันแดดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเฉพาะ เราจำเป็นต้องใช้ภายในระยะเวลาที่คุณสมบัตินั้นยังคงอยู่ค่ะ แล้วปริมาณในการใช้ด้วยค่ะ ไม่ใช่ใช้ทาบางๆในปริมาณน้อยมากๆ ถ้าจะทาหน้าก็ให้บีบประมาณเหรียญ10 ก็จะเกิดการป้องกันรังสี UV ได้ตามคุณสมบัติที่มีเขียนเอาไว้ได้จริงค่ะ ถ้าเราสามารถทำตามระยะเวลาในการใช้กับปริมาณที่ต้องใช้ได้ดีแล้วล่ะก็ ฉันอยากจะบอกว่า เราจะสามารถป้องกันความเสียหายของผิวที่เกิดขึ้นจากรังสี UV ได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ตอนที่เปิดจำหน่าย เราเป็นการก้าวไปพร้อมกันทั่วโลกนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นกลุ่มที่ต่างประเทศเรียกร้องกันมาเยอะมาก เราจะเปิดขายที่ประเทศร้อนๆอย่างไทย มาเลเซียได้พร้อมๆกันค่ะ เมื่อเปิดขายที่เกาหลีแล้วก็จะเปิดขายที่ประเทศอื่นๆ ในสัปดาห์ถัดไปเลยค่ะ ฉันคิดว่านี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวต่างชาติน่าจะรอคอยกันมากค่ะ ถ้าเรามี partner ต่างชาติ แล้วเขาถามถึงครีมกันแดดที่เนื้อบางเบา ก็น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาแนะนำแล้วน่าจะชอบกันนะคะ